สวัสดีครับทำเมนูซุปมะเขือนะครับมะเขือยาว พริกนะครับ หอมแดงนะครับเอาไปย่างหอมๆเลยนะครับ ซุปใส่ปลาทูนะครับ กระเทียมนะครับใบกงก้อนะครับต้นหอมผักชีนะครับ ไข่ต้มนะครับ ทานกับข้าวนึ่งนะครับ ย่างให้หอมๆเลยนะครับพริกย่างให้หอมๆเลยครับ ปลาทูนะครับย่างให้หอมเลยนะครับ ไข่ต้มนะครับ ใส่เกลือด้วยนะครับจะไม่ให้ ไข่ติดเปลือกนะครับ ปอกออกนะครับ ที่ไม่ไหม้เอาออกให้หมดเลยนะครับ ลอกออกเลย ให้เหลือแต่ข้างในนะครับ กระเทียมนะครับ หอมแดง เกลือนะครับ ผงนัวหรือชูรสนะครับ โขลกให้ละเอียดก่อนนะครับ จะใส่มะเขือที่หลัง ใส่ปลาทูที่หลังนะครับ ปลาทูนะครับ ปลาทูย่างนะครับ มะเขือนะครับ โขลกให้ละเอียดเหมือนกันนะครับ ต้นหอมผักชีไว้กำก้อนะครับ พร้อมครับซุปมะเขือนะครับ ทานข้าวครับ ซุปมะเขือนะครับ อร่อยสุดยอดเลย ไข่ต้มนะครับ หมูย่างนะครับ อร่อยครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ สวัสดีครับ